มารีวิวเหรียญให้ดูอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ ก็รับชมเป็นแนวทางเป็นข้อมูลแล้วกันนะครับ ใครที่เจอเหรียญในลักษณะแบบนี้ก็ลองสังเกตดูนะครับ ดูก่อนใช้ขายได้จริงนะครับ ชุดนี้เป็นเหรียญที่ส่งมาจาก FC จังหวัดชลบุรีนะครับ ส่งมาขายนะครับ ชุดนี้ 3 บาทนะครับ ขายได้1,000 กว่าบาทเลยทีเดียวนะครับ พิเศษยังไงนะครับ มาดูเหรียญแรกกันเลยนะครับ อันนี้ส่งมาทีเดียว 3 เหรียญเลยนะครับ <laughs> ส่งมา 3 เหรียญเลยนะครับ เหรียญแรกนะครับ เป็นเหรียญ1บาทในลักษณะของพระเศียรเอียงเกือบตรงนะครับ ก็คือเอียงมาด้านหลังนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นพระเศียรตรงผมจะซื้อ เริ่มต้นที่เหรียญละ500นะครับ อันนี้ดูเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ ได้มา1เหรียญนะครับ ได้มาเหรียญแรกนะครับ เหรียญ1บาทปี56นะครับ เป็นพระเศียรไม่ตรงนะครับ แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญที่2นะครับที่ได้มาเป็นปี56เช่นเดียวกันนะครับ เหรียญนี้ก็ถือว่าเป็นพระเศียรตรงนะครับ สภาพผ่านการใช้งานแบบนี้รับซื้อเริ่มต้นที่500 บาทนะครับ เหรียญที่2เหรียญที่3ค่อนข้างจะสวยนะครับดูแล้วสวยสุดนะครับ ปีพ.ศ. 2557 นะครับ ปีเหรียญนี้ ก็เป็นพระเศียรตรงเช่นเดียวกันนะครับ นี่นะครับ ด้านก้อยกับด้านหัวหันไปทางเดียวกันนะครับ รับซื้อนะครับ ใครมีพระเศียรตรงรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ500 บาทนะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่ คุณอำนวยนะครับ จาก จังหวัดชลบุรีส่งมาขายนะครับ